ทางด้านของกองกำลังกองร้อยทหารพรานที่ 3607 ฐานปฏิบัติการสันเขตบ้านเสาหิน ร่วมกับตำรวจสายตรวจสถานีตำรวจเสาหินอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ออกตรวจบริเวณพื้นที่ที่รับผิดชอบค่ะ ตามแนวช่องทางธรรมชาติและชุมชน ตั้งแต่บ้านเสาหินหมู่ที่ 1 ถึงบ้านขุนแม่สองหมู่ที่ 3 ตำบลเสาหินอำเภอแม่เสรียง เพื่อเป็นการสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวที่อาจจะลักลอบเข้าประเทศตามช่องทางธรรมชาติอย่างผิดกฎหมายและตรงนี้อาจจะนำพาในเรื่องของเชื้อโควิด -19 เข้ามาแพร่ระบาดในพื้นที่ประเทศไทยด้วยนะคะ หลังจากที่ออกลาดตระเวนแล้วผลการปฏิบัติก็ไม่พบผู้กระทำความผิดและเหตุการณ์เป็นปกติทั่วไปค่ะ
ทั้งนี้นะครับนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกได้จัดกำลังดำเนินการลาดตระเวนและเฝ้าตรวจพื้นที่ตามแนวชายแดนอย่างเข้มข้น เพื่อให้เกิดความมั่นใจได้ว่าศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 พร้อมที่จะบูรณาการกำลังป้องกันชายแดนเพื่อปกป้องอธิปไตยและพิทักษ์ผลประโยชน์ของชาติเพื่อให้พี่น้องคนไทยทุกคนนั้นมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินรวมทั้งสร้างความมั่นคงให้กับประเทศชาติด้วยครับ